เฮ้ย เป้าเป้า
อา Friendly boy
Yeah.
แรปไทย motherfucker
อ่าฮะอ่าฮะ
กินหลักแก๊ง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 
เป้าเป้า
ของจริงนี่
Yeah, right.
ไรนัดดิ
Woo! เป้าเป้า
กูน่ะปล่อย flow กูน่ะปล่อยแรปพวกมึงไอสัตว์มึงอย่ามาสำแอคบอกกูเลยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะ back ปืนกูนะไอสัตว์แม่ง kick แล้วก็ crack พร้อมจะฆ่ากูนะพร้อมจะ kill กูเตะพวกมึงไอสัตว์ไม่ให้ปิวมึงก็รู้ดีว่ากูน่ะสาย chill มึงก็รู้ดีไอสัตว์ว่ากูน่ะสายอิวสายไฮ get แล้วก็ไฮกูยังบินไปมึงน่ะเป็นควายบอกกูเลยไอสัตว์ว่ากูไม่สนใจกูน่ะพร้อมให้คุยมึงน่ะกลับบ้านไป มึงก็อย่ามาเลอะถ้าไอสัตว์เดียวนะมึงบ้าบ้าบ้ากูน่ะให้คุยมาตะฝากก็มึงก็รู้ดีไอสัตว์กูน่ะเป็นเด็กแรปเปอร์
Yeah.
ปล่อย flow กูน่ะปล่อยแรป
อ่าฮะอ่าฮะ
มึงก็อย่ามาทำเป็น act บอกกูเลยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะ back ปืนกูนะไอสัตว์แม่ง kick แล้วก็ crack พร้อมยิงหน้ามึงนะ bang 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 กูยิงพวกมึงให้นอนติดแข็งกูนะโหดสัตว์กูนะพร้อมมาแจกหมัดหมัดของกูนะพร้อมสกัดพร้อมต่อยหน้ามึงไงไอสัตว์แรปของกูนะดังไปทุกจังหวัดมึงนะเป็นควายกูไม่สนใจพร้อมให้คุยมึงนะกลับบ้านไปมึงก็รู้ดิไอสัตว์ว่ากูนะแรปไทย
Yeah.
กูจะใส่แรปมึงอย่ามาสับบันแอคบอกกูเลยนะไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะ back ปืนกูไอสัตว์แม่ง kick แล้วก็ crack พร้อมยิงหน้ามึงนะ bang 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 bang
เป้าเป้าเป้า
พร้อมจะฆ่ากูนะพร้อมจะ kill เตะพวกมึงไอสัตว์แม่งให้ปิวมึงก็รู้ดีว่ากูนะใส่ chill ใส่ไฮ get แล้วก็ไฮ กูนะบินแล้วก็ล่องพวกมึงนะไอสัตว์มึงอย่ามาทำข้องเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอสัตว์ด้วยบ้องอะตบหน้ามึงให้แรงสัตว์อะกูนะพร้อมที่จะแจกหมัดอะหมัดของกูนะพร้อมสกัดก็พร้อมต่อยหน้ามึงไงไอสัตว์อะกูนะโหดสัตว์แล้วก็ชัดจริงเตะพวกมึงไอสัตว์ให้จมดินสไตล์กูนะแรปมึงก็รู้ดิไอสัตว์ว่ากูนะ rap king กูนะ king rap มึงอย่ามาสับบันแอคบอกว่าเลยนะไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะ back ปืนกูนะไอสัตว์แม่ง kick แหลก crack พร้อมยิงหน้ามึงนะ bang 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 bang
เป้าเป้า วู้
กูนะพร้อมจะฆ่ามึงก็อย่ามาทำมาซ่าบอกกูเลยไอสัตว์เดี๋ยวจะกูต่อยหน้ากูจะให้คุยมาตะฝากกะมึงก็รู้ดิไอสัตว์กูนะเป็นหนักแรปมึงก็รู้ดิไอสัตว์กูนะเป็นหนักครับเพราะฉะนั้นไอสัตว์มึงก็อย่ามาทำมาซ่า เดี๋ยวเจอกูนะฆ่าเดี๋ยวเจอกูนะคิวอะ
คิวคิวคิว
กูเตะพวกมึงไอสัตว์ให้ปิวอะมึงก็รู้ดีว่ากูน่ะใส่ชิวมึงก็รู้ดิไอสัตว์ว่ากูน่ะใส่อิวใส่ไฮกูยังบินไปมึงน่ะเป็นควายกูไม่สนใจกูน่ะเด็กฮิปฮอปบอกกูเลยไอสัตว์กูไม่เคยจะขีดก๊อปยังแรปต่อไปแบบ non-stop ไปต่อไปต่อไอสัตว์เหมือนนาฬิกาและ tick และ tock
Yeah.
พร้อมจะต่อยหน้ามึงไอ้สัตว์ให้น็อก
ปอก
แล้วก็โหดสัตว์ยิงกว่าเดอะร็อกกูน่ะตัวจริงบอกว่าเลยนะไอ้สัตว์ไม่ต้องพึ่งของริงสไตล์กูน่ะแรปมึงก็รู้กู rap king พวกมึงนะไอ้สัตว์มันแค่ตัวปิงมึงน่ะเป็นควายกูไม่สนใจพร้อมให้คุยมึงน่ะกลับบ้านไปมึงก็รู้ที่ไอ้สัตว์ว่ากูน่ะแรปใช่พวกกูยังแรปกันต่อไปอ๋อแรปอยู่สตูดิโอตอนนี้ไอ้สัตว์กูน่ะปล่อย flow เตะหน้ามึงร้องไห้โฮคำของกูก็ได้โชว์ flow กูน่ะใส่แรปมึงอย่ามาทำเป็นแอคบอกเลยสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูน่ะแบ็คปืนกูไอ้สัตว์แม่งคิกแหลกแกรกพร้อมยิงหน้ามึงน่ะ bang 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 bang
เปล่าเปล่า
ยิงมึงนอนตะแคงไป
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มึงก็รู้ดีกูน่ะแรปไทย
ใช่แรป
พวกมึงไอ้สัตว์อะน่ะเป็นควายบอกเลยไอ้สัตว์ว่ากูไม่สนใจกูน่ะพร้อมให้คุยมึงน่ะกลับบ้านไปอะ
Yeah gang gang วู้
bang bang
เป่าเป่าเป่า
ยิงพวกมึงให้นอนแต่แค่คำของกูเรียกว่าคำสุแรงพวกมึงในไอ้สัตว์มึงอย่าตลกตะแรงแมน
Yeah
เป่า
ร้อยนัด Yeah.